คนไปถามคอมเมนต์ว่าลองเล่น ใหม่อีกครั้งทีครับคุณเขา ครับคุณเขาแก้บั๊กแล้วครับ โอเค นี่อะไรกินน้ำนี่โอเคเดี๋ยวอย่าเล่นอย่ายิงอีกครั้งนึงนะ เดี๋ยวเสียดายมันรีบไปแล้ว <laughs> รีบไปแล้ว มันรีบไปแล้ว ก็ไม่รู้เนี่ยนะ เดี๋ยวกลับมาเล่นอีกอันนึง เอา
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มาสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้า
ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ โอ้ อันนี้คือ ท่อน้ำตก เนี่ย เราเดินไปเสร็จแล้วใช่ไหม ปิ้ว น้ำตกต้องไปทางที่อื่น ต้องไปตรงนี้ ตายแล้วตายแล้ว ต้องไปทางหาที่อื่น นะ คือเขาแก้บั๊กแล้ว ถ้าเขาไม่รู้ก็แบบ ก็หมดสิ้น เนี่ย หนีไม่ทัน หนีไม่ทันเนาะ หนีไม่ทันแล้วมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้แน่เลย เฮ้ย คิดว่าจะหลอกเหรอ แน่ ไว้ยิงไม่ทัน เป็นยนต์ตัวร้ายเนี่ย เหมือนเราเป็นโจรอะไรสักอย่าง อันนี้ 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 ไอ้ เออเออเออ สวยพี่สวย มา อันนี้ห้ามพลาด ยิงก็ไม่ได้เลยนะห้ามสน คือต้อง เอ้ย เออ เอ้ย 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 มาสิ มาสิ ลูก มันแก้บั๊กยัง มันแก้บั๊กหรือยังนะ เงียบ แก้บั๊กแล้ว เย่ อ่ะ แล้วก็ให้เราสวัสดีครับกับ Mini World ออมเหนือครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมโรงงานนรก5ครับ วันนี้ อุ๊ มีอะไรไหม อุ้ย สีฟ้าเหรอ ไม่ยังปิดแน่ เฮ้ย อันนี้ โอ้ยให้หลายอันทำไมเนี่ย เฮ้ย เขาแก้บั๊กแล้ว โอ้ เขาแก้บั๊กแล้ว ขอบคุณที่บอกนะคะ ไม่ใช่ขอบคุณที่ขอนะครับ โอ้ย ขอบคุณที่บอก บอกมากเลย ขอบคุณที่บอก นี่แน่ ตายสิ เออ ตายแล้ว แล้วก็สามารถไปได้ เฮ้ย มีรูอยู่ เออ มีรู มีรู จุดเซฟ แล้วก็อันนี้ประตูอะไรอ่ะ แจ๊บ โอ้ โอเค มันไม่เคลื่อนที่ไปทางอื่นก็ได้ วิว วู้ ประตูไทเทค เอ้ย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  เฮ้ย นี่ไง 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 ฮ่า เอ้ย หาทางไม่ได้หรอก เอ้ย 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 ชนะถือไม่ได้หรอก เฮ้ย เออ เวลาถือเนี่ย มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ เนี่ย อะไรดู เอาดูไม่ได้เหรอ โธ่ อันนี้คืออะไรอะ เด็กเด่น เอาการสีฟ้า ต้องหาการสีฟ้าอีกแล้วเหรอ โอ้ เนี่ยการสีฟ้า สีฟ้าสีฟ้า เอ๊ะ เปิดสิเปิดแล้ว ประตูมิติ เอ๊ะ ไปอี ไปไม่ได้ อ้าย อะดุย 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 โอ้ยดุย อะดุย ไปเลย อะดือ อะดือ มาสิครับ ตายแล้วยังไม่หมดยังไม่หมด สิโอ้ย เอ้ย อะดือ เก่งนะดีจริง เอ้ย มายังเฮ้ย อะไรอะ พลังเควส นี่คือนี่ ไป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  มันเปิดแล้วมั้ง มันเปิดแล้ว มัน เปิดแล้วไหมเนี่ย ติด ติด รออีกสักพักรถไฟกำลังมา รถไฟกำลังมา เสียว มันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะ เนี่ยแบบมันบอกที่เลื่อนที่อ่ะรถไฟกำลังมาตอนนี้กำลังเที่ยวปทุมธานีแต่ตายไปแล้วจ้า รถไฟตก โคตรเลยเรื่องกันเลย อะไร เร็ว เนี่ยไหม ดูเร็ว รถไฟกำลังมา เร็ว อุ๊ย โอ้ย ระวังตรงนี้ระวังตรงนี้ ระวังตรงนี้ เอ้ย เสียว เอ้ย อีกแล้วเหรอ นะมาดิ มาดิ อันเน่ โอ้โอ้โอ้ย เอ้ย โอเคนี่ มาสิ มาสิ ไม่มาเหรอ นึกว่าจะแบบอยู่ใกล้แล้วก็จิ้มเอาซ้ายเอาขวา โอ้ย ตาย เอาให้ได้เนี่ย เอาได้ รถไฟกำลังมาจะไปปทุมธานีแต่ รถขึ้นรถไฟไม่ทัน โอเคกำลังยิงปิ้วเลย ยิงปิ้ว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 อะ น่ารักไหมคุณตัวละครเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเรื่องรถสายสิ รถไฟกำลังมา ไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง รถไฟกำลังแต่รถไฟไปไปแล้ว ไม่มีใครเข้าเลย คนเรื่องกันเลย กลับมาเรื่องวิดีโอกันต่อ โอ้ พูดเรื่องถึงรถไฟได้ไงเนี่ย วนไป รถไฟกำลังมา คุยอะพอเถอะ พอเถอะพอเถอะ บล็อกเลื่อน มันเหมือนรถไฟอะ จริงเอ้ยยิงสิ ยิงสิ ไม่ไว้ใจเลยนะ ยิงสิ ปิด รถไฟกำลังท้อแล้ว พูดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย รถไฟกำลังมา อุ้ย รถไฟตกไปแล้ว โอ้มันยากอะ เอ้ารถไฟไปแล้ว หรือว่าเราใช้อย่างนี้ อุโมงค์ ติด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  ขออภัยที่มันแบบ ความแสงมันมืดหน่อย เอ้ยคือตกไปแล้ว ไม่ใช่ คือมันแบบมันเป็นอะไรอะไรไม่รู้ เฮ้ยอันนี้มันพอขายได้สิ โอ้ รีบๆไปทำไม เร็ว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  come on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  ช้าจังเลยเนี่ยช้าเป็นเต่าเลยเนี่ย รถแท็กซี่มาแล้ว รถแท็กซี่มาแล้ว มา ขอให้ไปเร็วๆเลยบล็อกว่า คนจะเรียกว่าบล็อก ล็อก บ๊ายบายบล็อกเกลื่อน นี่คือเอ้ย เอ้ยรถแท็กซี่รถแท็กซี่เราซื้อมา จึ๊บ เฮ้ย ระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย มันต้องดูตรงไหนอะ เมื่อไหร่มันจะถึงนาทีเนี่ย ถึงเนี่ย เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย ดูตรง ตรงนี้ไปตรงนี้เฮ้ย โอ้ตรงนี้ นี่เหรอ เย่ล็อกอันนั้นไงถึงแล้วอันนี้ไว้ใจไหมเนี่ย ไม่ไว้ใจอะ โอ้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  โอ้คือเอาบล็อกคือเอาตำแหน่งบล็อกมาเรียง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 ให้หมดเนี่ย อย่างไม่ได้แบบเงี้ย ติ๊ก ติ๊ก เฮ้ย อ๋ออันนี้เฉยๆ อย่าเอา3บล็อกนะโอเคเอา1บล็อก อันนี้คือก๊าซสีแดง เสียไป เสียไป แล้วก็ นี่แบบว่าอะไรเนี่ย โอ้ย แบบโคตรใหญ่ แบบใหญ่นิดนึงนะถ้าคนเล่นเป็นชั่วโมงอะ เดินไปเดินไป นี่คือตัวละครเรา เนี่ย เดินเข้าไปอี เมียว <laughs> ขอโทษค่ะคุณนุ้ย เข้าท่อไปถึงไหนเนี่ยอ๋อถึงตรง นี้ วิ่งมาอย่าเปิดได้ไหม ตรงไหนอะ บน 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 ตรงบนเหรอ เห็นสภาพไปแล้วไม่ใช่ จิ๊บ ขึ้นมันจังหวะตรงไหนอะ อ๋อตรงนี้ อีกอันนึงอะ ตรงอ๋อมันจะเปิดด้านนี้ วางตรงนี้ ต่อกันพลังงาน ต่อแล้ว อย่านะ ฮะ อ๋อสามารถคลิกได้ มาสิบอส อุ้ยนี่บอสเหมือนแบบหนึ่ง นี่เนี่ย นี่เป็นบอสใหม่ เป็นบอสใหม่ นะมันไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอยู่เฉยเลย มันตัวเตี้ยอะไรขนาดนั้น โอ้อยู่ตรงขามัน ต้องวนไปวนไปวนไป ตัวใหญ่ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เปิด มาสิ เอ้ย เอ้ย ไม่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  เอ้ยมันเริ่มใช้รัวๆก็ต้องหนี โอ้ย โอ้ยเริ่มใช้มือต้อง โอ้ย เมื่อไหร่มันจะตายอ่ะอันนี้ damage เท่าไหร่อ่ะ damage 6 วิ เนี่ย แบบนี้แต่ damage เยอะ อันนี้ก็ อย่าเพิ่ง reload สิ เฮ้ย เริ่มรัวๆขึ้นอ่ะ เปิด เอ้ย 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 ไปเร็วๆวิ่งไม่ทัน เราตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย อันนี้ขอถ่ายรูปหนึ่ง ถ่ายรูป แค่ เอ้ย มาตรงนี้ ทำปกคลิปไง เอา อ๋อให้ชน นึกว่าให้คลิก ทำไมไม่บอกครับคนทำแมป ตรงนี้มันมีตรงขาเนี่ย ขนาดเล็กอย่างล่องหน นี่ตรงขา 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 โอ้ยมันเริ่มมารัวๆ เอ้ยอย่า อย่า อย่า ต่อให้นี่นะ สิหัวใจโอ้ย อย่าเพิ่งใช้รูนะ รัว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 อย่าเพิ่งใช้รูอุ้ย นี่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  โอเคไม่มีละ เก็บสิ้นแน่ เฮ้ยอันนี้ยิงอันนี้หนีอันนี้หนี เอาเอา มันหนีไปแล้ว ตามมา ตาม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 ไปไหนอะ ตามไปไหนอะ ตามไปไหนอะ แย่ละแย่ละ กำลังไหลออกมา ต้องขึ้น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  ขึ้นตรงนี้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  น้ำไหลกำลังออกมา โอ้ยเอ้า ไม่ขึ้นแล้ว เอ๊ะ น้ำไหลกำลังออกมาโอ้ย น้ำท่วมโลกปะเนี่ย น้ำท่วมโลก น้ำท่วมกำลังออกมา เอ้ย ตายสิ เอ้ย ตายสิ ไปไหนอะ มันต้องไปทางไหนอะ ไม้น้ำ นี่หายใจไหมเนี่ย มันต้องไปตรงไหนอะ อ๋อไปตรงรูนี้ ไม่ใช่ ไปตรงไหนอะ อีกเหรอ ต้องไปตรงไหนน่ะ ต้องไปตรงไหนอะ ไปตรงไหนอะ สีดวงไม่ดีอะไรเนี่ย ไม่รู้มันอ่านไม่ทันอะ ใช่ว่ามันอยู่ข้างบนแน่เลยอะ น้ำมันไหลออกมาอย่างเงี้ย ขอยอมตายกันเอ้ย เอ้ย อืม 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 ต้องไปตรงไหนต่อนะ โอเคครับ แล้วก็ขอกรุณาดูคลิปอะไรนะ ดูคลิปคุณนุ้ยก่อน ว่ามันต้องไปตรงไหน วิธีผ่าน เราเข้าใจแล้วเราต้องฆ่านี้ เอ้ย ฆ่าสิ เออ ต้องฆ่านี้ฆ่านี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตึ๊บ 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 ไม่ไม่ไม่จมน้ำตายจมน้ำตาย โอ๊ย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  เออ เนี่ย ขาดออกซิเจน อ๋อ ต้องฆ่าก่อน โอ้ ยังมีน้ำที่ <laughs> มีน้ำไหลนิดนึงหน้าตาม จบแล้วเหรอ เย้ โปรดติดตามไทย ใน6จบ เย้ ติดติดติด ออกวิจารณ์ 5 ดาว แมป ใหญ่ แมปใหญ่ มาก แมปใหญ่มาก และ สนุกดี แมปใหญ่กัน มันไม่ได้ใหญ่มาก แค่นาที11 นาทีเองอะ นี่เวลาเยอะนะ สนุก และสนุกงับ แนะนำยังไงเนี่ย นำไม่ต้องหรอก สามารถ เล่น กับเพื่อนได้ เล่นกับเพื่อนได้ และ ไป สู้ และไปสู้ Boss ไปสู้ Boss และ นี่เห็นไหมและไปสู้บอส และตาม หา และไปสู้บอส มันสนุก มาก ถ้าเล่น กับเพื่อน อู้ยาว ยาวเห็นได้ขนาดนี้ เย่ เดี๋ยวไม่สิ ต้องอย่างเงี้ยอ่ะ นี่ สนุกมั้งอ่ะก็อย่าลืมเล่นกับเพื่อนด้วยนะ คือเนี่ย ของเราอยู่ไหนเนี่ยของเรา แบบสนุกมากเลยนะครับ แนะนำแบบนี้ เล่นจนจบนะแล้วเลยครับ ก็เลยนี้แต่ว่าเราได้เล่น ดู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 ดีดูดูดู ปฏิบัติบ้าแต่ปุ่นดูดู ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้